ทำไมถึงตกอยู่ในมือคนที่ไม่มีศีล นะมีแต่ความโลภครอบงำมักใหญ่ใฝ่สูงเป็นนักการเมืองพ่อค้าธุรกิจอะไรประเภทที่ไม่คนไม่ดีอะนะครับของดีๆอย่างนี้น่าจะได้เป็นที่บูชาของคนทั้งหลายทั่วๆไป ในเมืองไทยไม่ใช่ไม่มีนะครับที่มีจริงเป็นหลักฐานที่พระเจ้าอโศกส่งมา คือที่บรรจุที่ เจดีย์วัดมหาธาตุนครศรีธรรมราชนั่นแน่นอนไปสืบสาวประวัติเถอะและก็จะพบที่ไปที่มาที่น่าเลื่อมใส คือพระโสณอุตระ เป็นพระที่มาเผยแผ่ทางนี้ตามรับสั่ง ของพระเจ้าอโศก พอทำให้คนแคว้น สุวรรณภูมิ คือแถบนี้ไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมินะ เพราะฉะนั้นแถบนี้เลื่อมใสดีแล้ว พระเจ้าอโศกก็เลยมอบ พระธาตุนี้ให้มา ว่าอันนี้เป็นที่ตั้งที่ดำรง แห่งพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่ง แล้วก็อีกแห่งหนึ่ง นครปฐมไม่แน่แต่นครพนมก็แน่ เจดีย์นครพนม นี่อย่างนี้นะครับ นั่นมีที่ไปที่มามีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจน ยิ่งใหญ่
ขอถามนอกเรื่องนะคะนิดเดียวค่ะอาจารย์พูดถึงพระธาตุตอนนี้พูดถึงรอยพระพุทธบาทนะคะอาจารย์
รอยพระพุทธบาทส่วนมากทำขึ้นนะ ไม่มีของจริงอ่ะ ไม่น่าจะมีของจริง เพราะถ้าตามธรรมดานะครับถ้าว่าไว้ในอรรถกถาชัดเจนเนี่ย พระพุทธเจ้าจะไม่ทิ้งรอยพระบาทไว้ในสถานที่เสด็จไป ครับ ทีนี้เขามาอ้างว่าอย่างนี้ว่ากำลังของการอธิษฐานเลยทำให้ปรากฏ ซึ่งคำพูดอย่างนี้ไม่มีบาลีอรรถกถาอะไรรับรองทั้งนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอะไรนะมหาปุริสลักษณะของท่านอย่างหนึ่งนะ ว่าประทับในที่ไหนนะใครตามรอยไม่ได้หรอก นอกจากว่าจะทรง ตั้งจิต อธิษฐานเองนี่ว่าขอให้รอย เท้าของเราจงตั้งมั่นประดิษฐานอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้ถ้าอย่างนี้ก็แล้วก็ได้ แต่ว่า ดูตามเรื่องราวแล้วก็ไม่เห็นว่าจะทรงอธิษฐานไว้ ในสูตรไหนสักสูตรเดียว เลยเชื่อกันไม่ค่อยได้แต่เขาทำขึ้นมาด้วยจิตที่ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าไอ้การที่เราจะไปกราบไหว้มันจะเป็นโทษอะไรหรอ นะไม่เห็นเป็นโทษอะไรนี่ ก็ทีพระพุทธรูปที่เราทำขึ้นมาเรายังกราบยังไหว้อะไรได้นี่นะซึ่งเรารู้อยู่ว่า ไม่ใช่จริงสักหน่อยพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นรูปร่างอย่างนี้ได้ยังไง
ตอนที่อธิษฐานให้สองสามีพราหมณ์ นั้น ไว้อะค่ะ พอหลังจากพราหมณ์นั้นบรรลุแล้วรอยเท้านั้นก็เลือน
อ๋ ออันนั้นก็หมดไปดิก็ประสงค์มีความประสงค์เพียงเท่านั้น พอมาคันธิยพราหมณ์เห็นรอย พระพุทธเจ้าทรงจงใจไง ประทับไว้นั่นแหละมาจากเรื่องนี้แหละ พอเขาดูรู้ ว่าอันนี้มันเป็นมหาปุริสลักษณะนี่นะ แล้วก็อันตรธานไปคือถ้าหากไม่อันตรธานก็จะเป็นบาปแก่คนทั้งหลายที่มาเดินเหยียบย่ำของเราไอ้ที่เป็นบาปนะก็เกี่ยวกับว่ามาเหยียบย่ำรอย พระบาทซึ่งเป็นของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระอรหันต์ ผู้เป็นอัคคทักขิเนยบุคคลในโลกอะไรต่ออะไร แต่ทางพราหมณ์นั้น อะไรมันคิดยังไงก็ไม่รู้ คุณจันทร์มาเล่าให้ฟัง เขาถือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีชีวิตต้นหญ้าก็มีชีวิตอะไรก็มีชีวิต พวกนี้แม้แต่อุจจาระก็มีชีวิตเป็น อัตตา เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะไปปล่อยนะจะที่ไหนก็ตามก็จะไม่ไปปล่อยให้ทับกับของเก่าของคนอื่น บาปว่างั้นนะ ไปเที่ยวเบียดเบียนสัตว์อื่นนะว่างั้น นะของคนอื่นก็มันก็เลยปล่อยไปทั่วชมพูทวีป คุณจันทร์บอก อย่างนี้คือมิจฉาทิฏฐิ เอาละต่อเลยนะครับ เป็นอันว่าบางท่านก็มีไม่บางท่านก็ไม่มีด้วยอำนาจของการอธิษฐาน หรือไม่อธิษฐานก็บุคคลสามจำพวก พวกแรกก็คือพระอรหันต์เองนั่นแหละท่านอธิษฐานไว้ก่อนหน้าที่ท่านจะปรินิพพาน ขอถวายพระพรยังมีการอธิษฐานอีกอย่างหนึ่งเทวดาประสงค์อนุเคราะห์มนุษย์ทั้งหลาย จึงแสดงปาฏิหาริย์ที่เจดีย์ของพระอรหันต์ผู้ปรินิพพานแล้ว เทวดาใคร่จะอนุเคราะห์เพราะว่าถ้าไม่ประกาศให้เป็นอย่างนี้นะครับสถานที่นั้นอาจจะมีคนไปเหยียบไปย่ำไปประพฤติ ไม่ดีเป็นการไม่เคารพต่อเจดีย์ และก็จะเป็นบาปแก่บุคคลเหล่านั้น แต่ถ้าหากว่าให้รู้กันก็จะได้เกิดความยำเกรง ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นที่บรรจุ พระธาตุของพระอรหันต์นะ ก็จะไม่ประพฤติ ล่วงเกินโดยประการต่างๆอย่างที่ว่านั้นถ้าว่ากลับบูชานอบน้อม นั่นก็จะเป็นความสุข ความสวัสดีแก่บุคคลผู้นั้นไปทั่วกาลนาน หรือไม่ก็อธิษฐานอย่างนี้ว่าเพราะปาฏิหาริย์ครั้งนี้ พระสัทธรรมจักมีผู้ประคับประคองไว้เป็นประจำและพวกมนุษย์ทั้งหลายก็จักเป็นผู้เลื่อมใสเจริญยิ่งด้วยกุศลธรรม เมื่อมีจิตมารวมกันอยู่ที่ เจดีย์อันเป็นสัญลักษณ์ ทางพระพุทธศาสนาเป็นเหตุให้น้อมรำลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า นะก็จะมีจิตฝักใฝ่ในคำสอนช่วยกันประคับประคองพระสัทธรรมให้ตั้งอยู่ได้ตลอดไป รวมทั้ง การ ที่เพียงแต่กราบแต่ไหว้เท่านั้นก็ได้ศรัทธาประสาทะความเลื่อมใสเป็นอันมากแล้ว เพราะเหตุนั้นจึงมีปาฏิหาริย์ที่เจดีย์ของพระอรหันต์ผู้ปรินิพพานแล้วด้วยอำนาจแห่งการอธิษฐานของเทวดาอย่างนี้ ขอถวายพระพรยังมีการอธิษฐานอีกอย่างหนึ่ง หญิงก็ตามชายก็ตามซึ่งเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส เป็นบัณฑิตเฉลียวฉลาดมีปัญญาถึงพร้อมด้วยความรู้ คิดโดยแยบคายแล้วก็จัดแจงวางของหอมบ้างวางพวงดอกไม้บ้าง ผ้าบ้างของอย่างใดอย่างหนึ่งบนเจดีย์ อธิษฐานว่าขอจงมีปาฏิหาริย์อย่างนี้เถิด แต่ท่านบอกว่าถ้าจะเป็นไปได้ก็เกี่ยวกับว่าบุคคลผู้ ที่ไปบูชาโดยพวงดอกไม้เป็นต้นนั้นต้องมีความเฉลียวฉลาดมีปัญญาเป็นบัณฑิตเป็นคนมีศีล ถึงพร้อมด้วยศีลอยู่เป็นประจำจึงจะสำเร็จได้ ไม่ใช่โต้วาทะ กับพรรคการเมืองนั้นกับเมืองนี้อยู่เมื่อวานแล้วก็ไปบูชาพระเจดีย์แล้วก็เป็นอันว่า เกิดปาฏิหาริย์ตามที่ตัวประสงค์ เพราะเหตุนั้นจึงมีปาฏิหาริย์ที่เจดีย์ของพระอรหันต์ผู้ปรินิพพานและด้วยอำนาจแห่งการอธิษฐานแม่ของเขา ย่อมมีปาฏิหาริย์ เจดีย์ ของพระอรหันต์ผู้ปรินิพพานแล้วด้วยอำนาจแห่งการอธิษฐานของพวกมนุษย์อย่างนี้ ขอถวายพระพรย่อมมีปาฏิหาริย์ที่เจดีย์ของพระอรหันต์ผู้ปรินิพพานแล้ว ด้วยอำนาจการอธิษฐานของบุคคลสามพวกพวกใดพวกหนึ่งเหล่านี้แล อันนี้ท่านพูดถึง เจดีย์ที่ อันเป็นที่บรรจุพระธาตุของพระอรหันต์เป็นสำคัญ แต่เมื่อในอรรถกถาท่านพูดเจดีย์ไว้เป็นสามประเภทอย่างนี้แล้วก็ขอให้ทราบว่าการที่เราบูชา พระปริโภคเจดีย์หรือว่าพระอุทิศเจดีย์ก็มีผลเหมือนกัน และก็บุคคลใดบุคคลหนึ่งอย่างคนธรรมดาเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ว่าเป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรมติดต่อกันมานานอย่างที่ว่า เห็นพระปริโภคเจดีย์มีจิตเลื่อมใสไปบูชาด้วยของหอมดอกไม้เป็นต้นและอธิษฐานให้เกิดปาฏิหาริย์ ก็อาจจะเกิดปาฏิหาริย์ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น พระสรีระธาตุของพระอรหันต์เท่านั้น บูชาเขาทุกวันทุกวันนะครับด้วยจิตเลื่อมใสเป็นกุศลอยู่เสมอ ที่เล่ามานะเล่ายังไม่จบนะ ที่ คนที่เดินทางไปประเทศอินเดียกลับมาที่เบตบ้านเดิม เอาเขี้ยวหมาไปให้แม่แม่บูชาอยู่ทุกวันทุกวัน คราวหนึ่งเกิดไฟไหม้ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ทุกหลังถูก ไฟไหม้วายวอดหมดเว้นอยู่หลังเดียวคือหลังนี้ แม่ก็ยิ่งนับถือใหญ่เลยคราวนี้ ความจริงอะเขี้ยวหมามันก็ไม่ได้มีอภินิหารมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรแต่เพราะว่าบูชาอยู่ทุกวันทุกวัน พวกอมนุษย์เป็นต้นก็ย่อมได้โอกาส ในอันที่จะหาช่อง กินเครื่องเซ่นว่างั้นเถอะ ก็ช่วยทำให้เป็นไปเพราะฉะนั้นอะไรอะไรเราก็ทำให้ศักดิ์สิทธิ์ได้ทำขึ้นมาเองได้ อภินิหารนั่นนะ แต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นยิ่งกว่านั้นซะอีก เป็นสิ่งที่คนเขาบูชาโดยจิต เป็นกุศลเพราะฉะนั้นจะต้องเกิดอภินิหารได้แน่นอน ตกลงใครอยากจะเห็นอภินิหาร เอาละต่อไปนี้รักษาศีลให้ดีเคร่งครัดในเรื่องศีลฟังธรรมอยู่เป็นประจำเจริญกุศลมีทานเป็นต้น ติดต่อกันไปสม่ำเสมอนะครับ ลองซิสัก6 ปีแล้วก็ไป ที่เจดีย์ต่างๆอธิษฐานให้เกิดปาฏิหาริย์ <laughs> มีหวังว่าจะได้ประสบปาฏิหาริย์แน่นอน ขอถวายพระพรถ้าหากบุคคลสามจำพวกนั้นไม่มีการอธิษฐาน ก็ไม่มีปาฏิหาริย์ที่เจดีย์ของพระอรหันต์ผู้ปรินิพพานแล้ว แม้ท่านว่าท่านจะเป็นพระขีณาสพผู้ได้อภิญญาหกถึงความชำนาญจิต ต่อให้เป็นพระอรหันต์ ได้อภิญญาหกด้วยเป็นคุณวิเศษที่เพิ่มขึ้นมาจากความเป็นอรหันต์ ถ้าท่านไม่อธิษฐานไว้ ก่อนหน้าจะปรินิพพานก็จะไม่มีอภินิหารเกิดขึ้น ขอถวายพระพรแม้ว่าไม่มีปาฏิหาริย์ แต่บัณฑิตรู้เห็นข้อประพฤติที่บริสุทธิ์ดีของท่านแล้ว ก็พึงปรงใจถึงความตัดสินใจเชื่อว่าท่านพุทธบุตรผู้นี้ปรินิพพานดีแล้วดังนี้ คือเห็นข้อประพฤติ วัดปฏิบัติของท่าน ดีงามมาตลอดก็รู้ได้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์แน่ท่านที่ปรินิพพาน ที่คนก็เอาอธิธาตุของท่านมาบรรจุบูชานี้แต่ท่านบอกว่าคนที่เป็นบัณฑิต คนที่เป็นบัณฑิตอย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าปฏิปทาที่ให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์น่ะคือยังไง เวลานี้เราเข้าใจว่าถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วก็จะต้องแสดงอภินิหารได้ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า รู้ว่าอะไรมันจมอยู่ในดินลึกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ คนที่ตายไปแล้วคนนั้นเวลานี้ไปเกิดอยู่ที่ไหนไปนรกไปสวรรค์หรือประการใดชั้นไหนอะไรต่อไปอีกรู้รายละเอียดไปเสียหมด เราก็นับถือว่าอย่างนี้เป็นอรหันต์ ความเป็นพระอรหันต์เป็นเพียง สิ้นกิเลส นะครับเป็นเรื่องสิ้นกิเลส ส่วนนอกนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นอรหันต์เพราะปาฏิหาริย์อิทธิปาฏิหาริย์อะไรทั้งหลายอย่างที่ว่าแม้แต่พวกเดรัจฉี นอกศาสนาในสมัยก่อนที่เป็นดาบสฤาษีที่ผู้ได้อภิญญาก็สามารถทำได้ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ความสิ้นกิเลสนะใครๆไม่อาจจะทำได้ถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงอนุสาสน์ไว้ ซึ่งอันนี้ประเสริฐกว่าเพราะเป็นเหตุให้สิ้นทุกข์ได้ มีอภินิหารแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมา มันก็ยังเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ อย่างพระพุทธเจ้านะ ทรงมีพระ ปาฏิหาริย์ที่ยอดเยี่ยมเขาเรียกว่าพระยมกปาฏิหาริย์ สาวกที่ยอดเยี่ยม นักหนาอย่างพระมหาโมคคัลลานะก็ยังทำไม่ได้ นั่นก็คือว่า ทรงบันดาลให้ มีไอธารน้ำพุ่งออกมาจากพระกรรณข้างซ้าย ขณะเดียวกันก็บันดาลให้ลำไฟพุ่งออกมาจากพระกรรณข้างขวาทำได้พร้อมๆกัน คนอื่นทำได้อย่างนี้แต่ไม่อาจจะทำพร้อมกัน ทำได้เป็นคู่คู่อย่างนี้ก็เลยเรียกว่ายามกยามกแปลว่าคู่ ยามกปาฏิหาริย์ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นปาฏิหาริย์ที่ยอดเยี่ยม แต่ว่า ปาฏิหาริย์นี้ยอดเยี่ยมสักแค่ไหนเพียงไร ก็ต้องหมดไปพร้อมกับการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า แต่ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าทรง ยังมีประจักษ์ในเวลานี้คืออะไรทราบไหม โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆไม่มีศาสดาไหนในโลกทำได้ คืออะไรทราบไหม คือการที่เลี้ยงพระภิกษุสาวก ไม่ให้อดอยากไม่ให้คนดูถูก และปัจจัยไทยธรรมที่เขาถวายเลี้ยงสาวกของพระองค์ก็ล้วนแต่ประณีต ดีๆตัวเขาละกินอยู่พอสันฐานประมาณพอคิดจะทำบุญตอนนั้นคัดยอดเยี่ยมขึ้นมาเป็นพิเศษ แล้วเวลาที่เขาจะไปมอบปัจจัยไทยธรรมนี้ให้แก่สาวก ของท่านเขาต้องกราบต้องไหว้เห็นไหมไม่ให้ใครดูถูก ปกติเขาจะให้เขา ถือว่าเขาตั้งอยู่ในฐานะเหนือกว่าคือเป็นผู้ให้ เขาจะแสดงกิริยาอาการยังไงก็ได้ ไม่เคารพก็ได้เหมือนอย่างให้ขอทาน วางขันอยู่ตรงโน้นขี้เกียจเดินโยนเข้าไปอย่างนี้ก็ได้แต่ทำกับพระไม่ใช่อย่างนั้น สวมรองเท้าถอดรองเท้านะนั่งกระยง ค่อยๆประเคนถวาย อย่างนี้เป็นต้นทำอย่างเรียบร้อย นะถอยออกมาก็ยังไหว้อีก เป็นอย่างนี้ ความจริงอ่ะ คนที่รับไปนั่นแหละควรจะไหว้คนที่เขาให้ มันถึงจะถูก เพราะคนที่เขาให้เขาสงเคราะห์ คนที่รับการสงเคราะห์ก็ต้องรู้สึกในบุญในคุณก็ต้องควรจะกราบไหว้ขอบคุณเขา แต่ปรากฏว่า กลับตรงข้ามนะ พระแทนที่จะไหว้เราเรากลับไหว้พระมันเรื่องอะไร และเวลา พระเที่ยวบิณฑบาต หาเลี้ยงชีพไปข้างนั้นข้างนี้ เขาเรียกว่าท่านไปโปรดสัตว์ ตรงข้ามอีกเหมือนกันความจริงนะไปให้สัตว์มันโปรดนะ แต่สัตว์ไม่โปรดแล้วก็อดตายอ่ะ บอกว่าไปโปรดสัตว์ ใครทำให้เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆ ตัวท่านเองนะดับขันธ์ปรินิพพานไปตั้งนานแล้ว 2,500 กว่าปีแล้ว อภินิหารอะไรๆที่มีอยู่ ก็หมดอภินิหารเหล่านั้นก็หมดไปพร้อมกับ การเสด็จดับขันธ์ของพระองค์แต่อภินิหารอันนี้ยังคงอยู่ติดต่อกันมาเป็นพันๆปี จนถึงเดี๋ยวนี้ ถ้าหากว่าจะ เป็นไปได้อย่างนี้นะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับว่า เป็นมูลนิธิ พุทธมูลนิธิอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาดอกผลมาเลี้ยงพระอะไรกัน แต่ว่าพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้มีเงินอยู่ใน ย่ามเลยสักแม้สักบาทเดียวมือเปล่าแท้ๆก็ยังเรียกลูกศิษย์ ไม่ให้อดอยากไม่ให้คนดูถูกได้ถึงขนาดนี้ นะถ้าใครไม่นับถือพระพุทธเจ้าอีกผมว่าผมไม่ใช่คนมีปัญญานะจริงๆ <laughs> เอาข้อนี้ก็พอ ว่ายิ่งใหญ่จริงๆเลยเนี่ย นี่แหละเป็นอภินิหารที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าพระยมกปาฏิหาริย์ซะอีกนะถ้ามันเป็นความจริงและก็ประจักษ์แก่สายตาเราด้วย ถ้ารู้จักเรารู้จักจะมอง เราก็จะเห็นนะครับ แล้วก็พระเนี่ยไม่เชื่ออภินิหารข้อนี้ เกิดจะมีความเป็นอยู่อย่างฆราวาสเขา นั่นก็คือว่าอยากจะมีเงินมีทองใช้ เที่ยวหาเงินหาทองโดยประการต่างๆนะเขียนหนังสือไปลงหนังสือพิมพ์ เอาค่าเรื่องอะไรอย่างนี้ก็มี จนปรากฏแก่คนทั้งหลายว่าพระยุคนี้มีเงิน เพราะฉะนั้นตัวเองนั่นแหละทำลายอภินิหารที่ท่านมอบไว้ให้ พอเขารู้ว่าพระมีเงินเขาก็ไม่บริการ นะครับทำอะไรก็ต้องซื้อเอาเอง เมื่อก่อนนะฮะผมพบเห็นเป็นประจำ ถึงเวลาพระอยู่ในที่ใดก็ตามเป็นเวลาเพลคนก็จะเข้าไปถาม ว่าท่านฉันหรือยัง ถ้าไม่ฉันยังไม่ฉันเขาจะนิมนต์เลี้ยงเพราะเขารู้ว่าพระไม่มีเงิน รถไฟ ยานพาหนะอะไรต่างๆจะไม่มีการเก็บค่าโดยสารพระ เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้เท่านั้นนะ ครึ่งหนึ่ง เลยทำให้พระดีๆที่ไม่มีเงินจริงๆพลอยเดือดร้อน นะท่านมาบ่นว่าวัดท่านนะ ต้องนั่งรถสองแถวก็ไปอีกพอลงจากรถประจำทาง ซึ่งต้องไปรอไอ้คนขับรถสองแถวก็บอกก็จะ รอให้คนเต็ม แล้วก็ออก นะบอกว่าถ้ารอสักเดี๋ยวให้คนเต็มพอก็คนก็เต็มก็จริงๆนะ ก็บอกว่าให้รอคันหลังเถอะ รอคันหลัง พอคันหลังเต็มมันก็บอกให้รอคันหลังอีกเพราะว่าสำหรับพระจะไม่เอาเงิน มันไม่ได้ ไปกินที่คนอื่นนะ ถ้าหากพระไม่ไปนั่งกันที่ไว้เขายังมีเงินเพิ่มขึ้นมาได้ตั้ง10 บาท พอมีพระไปนั่งไอ้10 บาทนี้เขาก็อดไป นะและอีกอย่างพอพระไปนั่งลำบากอีก ผู้หญิงไง ก็หาที่นั่งลำบากที่จะไม่ติดพระอะไรอย่างเงี้ย ตัดความวุ่นวายก็บอกปัดไว้คันหลังคันหลัง บอกว่ารอกันไปเถอะชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าจะได้นั่งไม่มีคนขึ้นจริงๆอ่ะพระถึงได้ นั่ง เป็นอย่างนี้ก็เลยเล่าให้ท่านฟังว่าเดือดร้อนเพราะอะไร เพราะทำกันเองทั้งนั้น เขาถือว่ามีค่าโดยสาร ถ้าอยากไปก็มีอย่างเดียวตอนนั้นก็คือเหมาไปที่นั่งไปคนเดียว <laughs> อย่างนี้นะครับ จริงๆพระพุทธเจ้าทรงเลี้ยงดูดีจะตาย นี่คืออภินิหารที่ยิ่งใหญ่เอาแท้จริงๆไม่มีในศาสดา ในศาสนาอื่นเลยแม้แต่สักศาสนาเดียว มีเฉพาะพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เท่านั้น ทีนี้มาทำให้เกิดความไม่บริสุทธิ์ เวลานี้นะครับ เอาก็จริงๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าไปนินทาว่าร้ายแต่ความจริง ไม่ใช่ วิหารโบสถ์ กุฏิเสนาสนะ เป็นต้นที่พระชายสอย พระจะออกปากเรียอะไรระดมทุนมาสร้าง ไม่ได้ ถ้าออกปากเรียอะไรปั๊บ ท่านจะเป็นอาบัติทุกครั้งที่เข้าไปใช้สอย เพราะพระพุทธเจ้าห้ามออกปากเรียอะไร ต้องเป็นหน้าที่ของคนอื่นไปพวกมัคคนายก ไวยาวัจกรอะไรพวกนั้นไป ต้องบอกกับคนพวกนั้น ว่า พระแย่แล้ว กุฏิทรุดโทรม ฝนตกที่หลังคารั่วเป็นอยู่ไม่สะดวกแล้วไปจัดการ อย่างเงี้ยและก็ไม่เกี่ยวข้อง แต่ว่า ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะถ้าทำอย่างนั้นท่านกลัวจะไม่ได้เงินมาทำ ท่านก็เลยออกหน้าออกตาซะเอง บางทีก็ออกประกาศว่าพระครูนั่นมีความประสงค์จะสร้างนั่นสร้างนี่ ไปลงหนังสือพิมพ์ พอได้เงินมาจริงๆเพราะคนก็ศรัทธามาสร้างปั๊บเป็นที่อยู่ที่ อะไรก็เรียกว่า ไม่เป็นของเหมาะสมนะครับ ไม่เป็นของเหมาะสมพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตไว้ เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าเกือบทุกวัดเป็นอย่างนี้ ต้องมีการเรี่ยไรมาสร้างพระเรี่ยไรซะเอง นะพระในวัดเอาก็จริงๆแต่ละวันกลายเป็นต้องอาบัติไปทุกครั้ง ที่ใช้สอย พระที่รู้วินัยดีจึงไม่กล้าอยู่ตามวัด ต้องไปอยู่ตามสำนัก ไม่ใช่สำนักสงฆ์นะสำนักที่ชาวบ้านเขาสร้าง ให้พระไปปฏิบัตินั่นเขาสร้างกันเองท่านไม่เกี่ยวข้อง ต้องไปอยู่อย่างนั้น ถึงจะใช้ได้ มีอยู่แห่งหนึ่ง เขาเห็นว่า ไอ้ความเป็นมาของโบสถ์ไม่บริสุทธิ์ท่านเห็นชอบเห็นพ้องต้องกัน ท่านรู้รักวินัยกันท่านมากางเต็นท์ ทำสังฆกรรมกันที่เต็นท์นะชาวบ้านไม่รู้เรื่องรู้ราวมาถึงก็เหมือนกับว่าพระเนี่ย อะไรนะเซ่อเซ่อซ่าซ่า เคร่งครัดไม่ได้เข้าเรื่องเข้าราวงมงาย อะไรทำนองนั้น เขาสร้างโบสถ์ให้ อาศัย ประพฤติปฏิบัติ ด้านวินัยกันดีๆไม่เอามาเที่ยวกลางเต็นท์ทำในคนก็ เอาไปพูดเอาไปจากันที่จริงนะท่านบอกว่ามัน ได้ข่าวว่าเจ้าอาวาสองค์ก่อนหน้านี้เรี่ยรายชาวบ้านก็มาสร้าง ก็เลยต้องมีการทำให้เรียบร้อยนั่นก็คือว่าคืนตัวแทนทางฝ่ายฆราวาสคือกรมศาสนาไป นะและเขา ถวายกลับมาอีกที แต่กว่าเรื่องจะเรียบร้อยก็กางเต็นท์ทำกันอยู่นาน เป็นปีๆนี่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ มารวมลงที่ พลางแคลงใจว่าพระพุทธเจ้าจะเลี้ยงตัวให้ผาสุกไม่ได้นั่นแหละ เขาก็จริงๆนะครับ ถ้าหากว่าไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเลย นะเป็นอยู่ ให้ถูกต้องตามธรรมวินัยอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีทางที่จะอดอยากหรอกมีแต่ว่าเขาจะเลี้ยงดูให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตอนท้ายพระเจ้ามิลินรับสั่งอย่างนี้ว่าดีจริงพระคุณเจ้านาคเสนข้าพเจ้าขอยอมรับคำตามที่ท่านกล่าวมานี้ ก็เป็นอันจบเจติยปา ติหาริยปัญหาที่7พอดีเวลาหมด เนื้อความส่วนที่เหลือก็ ต้องยกไปกล่าวคราวหน้าต่อไปนะ ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด